Big dreams and big thrills, flying high 터무니없는 상상해봐.
เห็นแล้วก็ใจสลายแล้วเนี่ย โดนภาษี แล้วก็โปสเตอร์ยังเละอีก เราเนี่ยนะ เห็นมุมเนี้ยขึ้นมาเราก็คิดว่าน่าจะเป็นแห่ช้างเพราะทุกคนเรามาแกะบั้มน้องดรีมกันนะคะ ตอนนี้คือจิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนะคะ เนื่องจากว่าโดนภาษีไปจุกอยู่นะคะ ประมาณ400กว่าบาท เพราะว่าอีอาดินก็คือสารแน่ส่งกระบอกโปสเตอร์มา2อันนะคะแบบโอ้ยคือแบบเซ็งมากคือแบบอย่างที่เห็นนะคะ ตรงนี้ว่าแบบว่ามันจะบอกว่า3/3ใช่ไหมคือพัสดุมี3ชิ้น และอันเนี้ยหนักแค่แบบครึ่งโลอะแต่แบบกระบอกโปสเตอร์หนักแบบ หนักประมาณโลครึ่งอะก็คือกระบอกโปสเตอร์นะคะแถมกระบอกหักอีกต่างหากก็ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ได้เปิดให้ดูหรือเปล่าเนาะสำหรับกระบอกนะคะเพราะงั้นก็มาแกะบั้มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสีย mood ไปมากกว่านี้นะคะเพราะตอนนี้แบบว่า แรงมากค่ะไม่อยากจะหานำมาเลยทุกคน คือปกติสั่งของจากเกาหลีไม่เคยโดนภาษีเลยนะ แต่ว่ารอบนี้ก็คือไม่รอดแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่ารอบหน้าจะรอดอีกหรือเปล่านะคะ จุกมากนะคะ ก็คือได้ของเร็วแต่ก็นั่นแหละบั้มแพงนะมันก็ต้องแลกกัน อันนี้ก็คือเร็วกว่า Gmarket อีกไง Gmarket ก็คือ10วันอันนี้ก็คือ2วันก็แลกกันอะไรแบบนี้โอเค แล้วก็กล่องก็ยับเยินประมาณนึงนะคะ ก็มีโอ้บั้มอันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนึกว่าอันเท่าเดิม เดี๋ยวโอ๊ยตายละ โอ้ my god ทุกคน อัลบั้มใหญ่เท่านี้อัลบั้มเป็นแบบไซส์คล้ายๆNeo Zone แบบ ver T อะไรแบบเนี้ย โอเค อะไรคือเดี๋ยวนะ อะไรคือ ver A ver B ver อะไรเงี้ยวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน โอเคใจเย็นๆใจเย็นๆบอกตัวเองว่าใจเย็นๆหัวร้อนกับการไปรับของมาเมื่อกี้นะคะ ก็โอเค ก็ตกประมาณแบบ1,800อะไรเงี้ย1,800 1,900อะไรเงี้ยสองบั้มจุกปะล่ะ แล้วก็วันนี้วันที่เปิดนะคะ วันที่30นะคะ ก็คืออัลบั้มของ28ได้30แล้วเนาะ โอเค เราเดี๋ยวค่อยดูข้างในอัลบั้มนะคะ เรามาลุ้นกันก่อนละกัน เพราะว่าแน่นอนว่าไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เอ้า มันใส่แบบนี้ <laughs> ก็คือมันรู้นะคะว่าเราต้องตื่นเต้นมันก็เลยแบบหลายแพ็คนะคะ โหสุ่มเสี่ยงมากทุกคน อัลบั้มนี้นะคะ ก็ไม่รู้แต่ว่าอยากได้ก็คืออยากได้น้องมาร์คแหละเอาดีๆอ่ะโปสเตอร์ก่อนละกันโปสเตอร์สูงไหมไม่รู้ อุ้ยโพลารอยด์เดี๋ยว อันนี้ก็คืออะไรเดี๋ยวก่อนนะดูเป็นชิ้นๆแม่ทุกคนเพื่อความตื่นเต้นหรือเปล่าโอเคโปสเตอร์สูงไหมสูงสิน้องเจโน่อุ้ยน้องลูกหมาลูกหยวนลูกนี้เหมือนลูกหมาเลยอ่ะ น่ารัก โอเค เดี๋ยวหายใจไม่ออก โอเค อีกอันนึงเป็นอะไรเป็น thanks to หรือเปล่าเป็นอะไรวะ เอามีโปสเตอร์กี่อันนี่ตอนนี้ มันมีหลายอันนะงงอ่ะ แล้วก็ได้น้องเฉินเลอร์นะคะ คือเราต้องได้โปสเตอร์กี่อันเหรองงเลยนะ กร้าวใจนะมีความโอ๊ยอีดอกไม่ใช่ขอโทษพูดคำหยาบ มันถ่ายไม่ได้อะโปสเตอร์มันยาวอะเดี๋ยวก่อนถ่ายไปแบบนี้กันเดี๋ยวไปกลับด้านให้นะ โอเค กร้าวใจนะคุณพี่เฉินเลอร์ของเรามีโปสเตอร์2แผ่นเหรอ โอเคก็คือมีโปสเตอร์อ่ะมาอีกแล้วก็คือมีโปสเตอร์2แบบเนาะที่เป็นแบบ hidden กับแบบที่นางโชว์ใช่ไหมโอเคอันนี้คือ ver hello นะคะใช่ไหม hello สรุปได้น้องเฉินเลอร์กับเจโน่เนาะแล้วก็มีอะไรอีก มันก็จะมีสติกเกอร์ มันติดมาด้วยกันอยู่นะมีสติกเกอร์ tattoo นาง tattoo หนึ่งโอเคได้มันต้องเจอการ์ดแล้วตอนนี้ก็คือโพลารอยด์ก่อนนะ น้องอินจุนรูปมืดมากลูกเดี๋ยวก่อน โอเคก็ เป็นโพลารอยด์อันนี้นะคะ ได้โปรของอินจูนแล้วก็การ์ดมายังนะ อ่ะยังไม่ใช่เดี๋ยวก่อน มีการ์ดไม่ดูการ์ดได้อยู่ในนี้ ก็จะตลกแล้วนะ เดี๋ยวก่อน โอเค มันต้องมีการ์ดแหละ โอเคการ์ดมีสองใบเหมือนกัน เราเอาใบ อ่ะ <laughs> รู้แล้วว่าอะไร จำลายเซ็นได้ โอเคไหนๆก็รู้แล้วก็มาเลยดีกว่านะคะ ก็คือลายเซ็นแบบนี้ก็ต้องน้องมาคนนี้คนเดิมอุ้ยฉันอยากได้วันนี้อยู่แล้ว I love I love มาก เออ ก็โอเคเลย ดีใจนะน้องมาร์คน้องมาร์ครักนี่นะว่าแบบเออ แล้วก็เนี้ยค่ะมาถึงการ์ด อันนี้เป็นเบอร์ agent ใช่ไหมก็ไม่รู้ได้ใครนะคะ ไม่แน่ใจ จำก่อนจำเบอร์จำหน้าจำเบอร์ใครก็ไม่ได้ด้วย แต่ว่าก็โอเคมาเปิดกันเลยหนึ่งสองสาม โอ๊ย โอ๊ยแจมินน่ะเขามาหาบ่อยอยู่นะดูนี่น่ารักน่ารักทุกคนเดี๋ยวก่อน ใจฟูใจฟูกับ1,800 1,900ใจฟู เออ ก็สรุปว่าการ์ดแล้วก็โพลารอยด์นะคะ ได้สามสามอันนี้เนาะแล้วก็จะได้โปสเตอร์เป็นของเจโน่กับน้องเฉินเลอร์คุยคะมาให้หมดเลยแล้วของเยอะมากใครที่ไม่ซื้ออัลบั้มนี้นะคะซื้อเพราะว่าถ้าซื้อจากร้านทีไทยก็คือแบบ500กว่าบาทนะคุ้มเอออันนี้คือ SM ขายตรงนะคะเพราะฉะนั้นได้เปอร์เซ็นต์แล้ว โอเคเรามาดู detail อัลบั้มข้างในกันก่อนนิดนึงแล้วกันเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวนะคะ ก็ อัลบั้มเป็นรูปแบบนี้แล้วก็มีปกอันนี้นะคะเปิดได้โอ้โหน่ารักมากประท้วงนางประท้วงหนึ่ง เออแล้วก็ material ก็ดีฉันรักอัลบั้ม SM มันทำ material แบบดีอ่ะเออแล้วนี่ก็เปิดคร่าวๆเหมือนเดิมนะคะเพราะว่า เออนั่นแหละเพราะว่าการซีนก็แคบนะคะ แล้วก็อะไรรีบๆด้วยนะตอนนี้ก็คือรีบ ก็เปิดก็คร่าวๆไปเลยเนาะเออ ก็เป็นแบบนี้นะคะก็เป็นแบบว่าสนามกีฬารับบทงานบอลฟุตบอลประเพณีอะไรแบบนี้นะคะเออ น่ารักเฮ้ยจีซองน่ารักมาก จีซองเวอร์ชันอยู่ในโก น้องมาร์ครับบทนางคันหูไม่ใช่เดี๋ยวกูไม่พูดยิ่งพูดยิ่งไม่ดีเดี๋ยวก่อนอุ้ยน่ารักน่ารักน่ารักเนี่ย โอเคน่ารัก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 จังเลยอันนี้คือ โอเคไม่ได้อันนี้เดี๋ยวนะคือน่ารักทำไมหน้าตาเป็นคนน่ารักแบบนี้อ่ะ โอเคโอ้โหอันนี้แบบมันสวยมันสวยอ่ะ โอเคเมื่อกี้กล้องดับทุกคนมาต่อโอเคน้องอินจุนนะคะกับดอกไม้สุดน่ารักนะคะอันนี้เราจะไปแบบเร็วๆเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะ ก็เดี๋ยวเราแอบทำ timestamp ไว้ข้างล่างดีไหมเผื่อว่าใครอยากไปดูอัลบั้มเลย นี่นะคะก็คือเราชอบรูปเซตนี้มากรูปที่น้องมาใส่หมวกอันนี้แบบชอบมาก เป็นรูปที่แบบทำให้ซื้ออัลบั้มนี้เลยอ่ะนี่เจโน่ที่แบบ น่ารักน้องมาร์คน่ารักมากคือแบบอยากจะเอาไปอัดใส่กรอบไว้นะคะ
멀리 돌아가도 돼 즐길 수 있으면 돼 결국 행복하면 돼
โอ้ยเจมินโอ้โหผมดำในตำนานจริงๆ ชอบรูปนี้อะชอบรูปนี้มาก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 คือแบบโอ้ยน่ารักมากแบบ น่ารักแบบ ปล่อยเสน่ห์สุดๆ ชอบน้องมาร์คจังเลยแล้วก็นี่แฮชานแบบรูปนี้หล่อมากแบบคือ เขาเป็นคนเหมาะกับสีม่วงแล้วก็สีอะไรแบบนี้มากอ่ะเออ โอเคก็น้องอินจูนน่ารักแล้วก็อันนี้เป็นแผ่นซีดีนะคะสวยมากเลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเปิดได้เหมือนกันนะคะเป็น นี้ มานะคะโอเคก็ไม่ได้แบบดูละเอียดเนาะโอเคเรามาต่อกันที่บั้มที่สองนะคะเป็นอันนี้เนาะก็เป็นเวอร์ชันมันน่าจะมีเวอร์ชันชื่อ Hello กับเวอร์ชันชื่อ Future อันนี้ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ โอเคเรามาแกะกันตรงนี้
Yeah.
어깨 좀 펴라 옆에 내가 있어. Oh, yeah.
โอเค อันนี้นะคะ ก็มีซองข้างในเหมือนกัน แล้วก็มาดูซองกันก่อนนะคะ เหมือนเดิม อุ๊ย อันนี้เขาขาว อันนี้เป็นรูปยิ้มนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปโลก น่ารัก แล้วก็มาเหมือนเดิมนะคะลุ้นโปสเตอร์ก่อน
One, two, three,
อันนี้คือการ์ดแบบเด้งออกมาเลย โปสเตอร์ ไม่รู้ว่าไหนเป็นอันไหนแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชัน อันนี้เป็นเวอร์ชันที่มันเป็นของอัลบั้มก่อนนะ ไม่ใช่แบบสุ่มคิดว่าเชลเลอร์ อีกแล้วเชลเลอร์คือต้องในนี้หนึ่งชิ้นนะคะ หนึ่งชิ้นเนาะแล้วก็นี่โอเค น่ารักนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่ง แยกไม่ออกว่ามันเป็นโปสเตอร์อะไร เป็นน้องเฮชานนะคะ ใส่หมวกประดิษฐ์ ใส่หมวกประดิษฐ์จิ๋วแจ๋ว นี่ อันนี้น้องเฮชานนะคะ ก็โอเค แล้วก็มาดูโพลารอยด์เนาะ มันมีอะไรข้างในอีกอะมี tattoo stick นี่ tattoo อันนี้เป็นแบบนี้ น่ารัก แต่ก็คิดว่า ไม่ได้ติดนะคะ โอเค แล้วก็มาดูโพลารอยด์ก่อน โพลารอยด์โพลารอยด์โพลารอยด์อ่ะ อีนี่นี่ก็คือแบบทำให้ชีวิตแบบตื่นเต้นตลอด โพลารอยด์ โพลารอยด์ใช่คนเดิมหรือเปล่า ไม่คนเดิมละแจมินเหรอผมดำแบบเนี้ย แจมินเหรอ น้องมาร์คน้องมาร์คก็คือ รัก รักคุณมามาก ซึ่งก็ดี I love นะคะ อันนี้ข้างหลัง ข้างหน้านะคะ แต่รูปโพลารอยด์มันมืดจังอะ คือแบบว่ามืดมากหรือว่าเขาเต็มเป็นธีมขาวดำ มาถึงการ์ดนะคะ โอเค อันนี้จับได้อะไรวะ จับได้แบบมีลายเซ็นก่อน ซึ่งเราเนี่ยนะ เห็นมุมเนี้ยขึ้นมาเราก็คิดว่าน่าจะเป็นแฮชานเพราะรอบที่แล้วอะแฮชานก็คือเซ็นแบบนี้อะเดาอีกแล้วนะ เดาว่าเป็นแฮชาน เราเปิดกันดูเลยว่าเป็นใครนะคะหนึ่งสองสาม แจมิน รอบที่แล้วได้แฮชานแล้วก็เดาว่าเป็นแจมินรอบนี้ ก็เดาว่าเป็นแฮชานนะคะ เป็นแจมินนะคะ ใจเต้นไหน <laughs> เดี๋ยวก่อน โอเค เป็นแจมินนะคะอ่ะใจเซนแจมินเซ็นแบบนี้เหรอ งง โอเค แจมินนะคะอันนี้เห็นหรือเปล่า โฟกัสไหมนี่ เออ แบบนี้นะคะ ก็ ฉันไม่แลกกับใครทั้งนั้นอัลบั้มนี้ แล้วก็สำหรับการ์ดเอเจนต์นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครใช่ไหม แล้วก็มาลุ้นพร้อมกันเนาะหนึ่งสองสาม อินจุน โอเค โอเค รอบนี้ก็คือแบบว่าทุกอย่างคือไม่มีอะไรซ้ำกันเลยนะคะแสดงว่าเขาค้ามาดีประมาณหนึ่งโอเค แต่ว่าคนที่เรายังไม่ได้ก็คือเจโน่นะคะ ยังไม่ได้เจโน่สักทีนะคะ ไม่เคยแกะอะไรของน้องดีมาได้เจโน่เลยนะคะ โอเค ก็หมดซองเนาะของอันนี้เราไปดูอัลบั้มข้างในกันนะคะ อัลบั้มนี้ก็น่ารัก ไม่รู้เราชอบอะไรที่มันมีความ collage แบบนี้เออ ก็เลย ชอบนะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชันอะไร เป็นเวอร์ชันสนามหญ้า อ๋อ นั่นเป็นสนามบอล อันนี้สนามหญ้าแบบอันนี้ก็เป็นรูปนะคะที่ปกนะคะ ประมาณนี้ โอ้ยโอ้ย ไหวแล้ว กล้องแคบ <laughs> โอเค เราจะแกะโปสเตอร์ดีไหมเนี่ย โปสเตอร์มันแบบถ่วงชีวิตมาก โอเคนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ข้างในนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบว่า โอ้โห ทุกคนมันบ่ไหวจักแร้ขาวมากเนี่ย น่ารักอินจูน น้องเฮชานนะคะ อันนี้ก็หูแพรวๆนะ อันนี้เป็นเวอร์ชันสร้างยานนั่นเองนะคะ น้องมากับผ้าโพก อยากจะตีสไตลิสต์อ่ะ <laughs> เออ อยากได้การ์ดเจโน่อยู่ แต่ว่าเจโน่ต้องตามท้องเรื่องของเจโน่คือการ์ดแพงอุ้ยอันนี้น่ารักมาก อันนี้น่ารักมาก เหมือนแบบว่า น้องไปเก็บแบบดอกไม้และหญ้าแพรก มาทำมาลัยไหว้แม่อะไรแบบนั้นแบบน่ารัก น่ารักมากอุ้ยน่ารักน่ารักน่ารักของน้องเชลเลอร์น่ารักมาก คือเหมือนแบบเราจะไม่ชินกับแบบ คือเรารู้สึกว่าเราเห็นน้องดรีมโตมาแล้วพอมาเป็นแบบ mood อะไรแบบนี้เรารู้สึกว่าเหมือนแบบมันกลับไปสู่วัยเด็กของเขาอะไรแบบนี้แล้วแบบมันภูมิใจเนาะมันแบบมันปลื้มปิ่มเนาะเว้ยอะไรก็เป็น อันนี้เป็นแบบว่าเป็นเซตอีกอันหนึ่งอะเซตอะไรอะเซต ลายสกอต นิยามเองนะคะซึ่งก็น่ารักมาก โอ้อันนี้ที่ทรงแบบท่ายากมากโอ้ยนี่เหมือนแฝดเลยอะเหมือนแบบอารมณ์แบบบอยแบนด์สมัยก่อนอะ โอ้โหโอ้โหคนนี้เขาแบบเขาสุดปังนะ เขาแบบไม่ไหวอะโอ้ยิ้มละมุน ยิ้มละมุนไม่ไหวเออ น่ารักโอ้ยน่ารักมากเลยรูปที่ปล่อยโปรโมทเออน่ารัก นี่น้องแฮช น้องแฮชอยู่กับโทนแบบนี้แล้วดูแบบอบอุ่นมากโอ้เจโน่ น่ารัก อันนี้ดูแบบเหมือนจะแบบคือแต่งตัว dress up ดูเป็นผู้ใหญ่แต่ว่า scenario ที่อยู่มันดูเป็นเด็กอะไรแบบเนี้ยเออ น้องจูนอันนี้เขาไม่จะจับ อันนี้คือค่าอันนี้คือสายตาแบบค่า หล่อมากน่ารัก shipper ต้องอิ่มเอมกับหน้านี้แล้วนะเออ แล้วก็อันนี้เป็นซีดีอีกอัลบั้มอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นข้างในเนาะก็เป็นประกอบยานอะไรของนางไป โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายโปสเตอร์ให้ดูอีกทีละกันว่าแบบมันจะมาประมาณไหนอะไรยังไงเนาะ นี่ทุกคนขอแบบว่าเรียกร้องความเป็นธรรมจาก Aladdin เนาะ นี่คือกระบอกโปสเตอร์ที่นางส่งมาให้ เออ คนเห็นแล้วก็ใจสลายแล้วเนี่ย โดนภาษี แล้วก็โปสเตอร์ยังเละอีก ใจสลายไปแล้วจ้า นี่คือโปสเตอร์ค่ะ มาดูค่ะคุณพี่ เดี๋ยวก่อน ฉันจะต้องเคปขอโทษนะทุกคนแบบว่า ต้องตะแคงให้ดูอย่างนี้ไปก่อนนะ ประมาณนี้นะคะ oh my god หน้าทุกคนยกเว้นน้องอินจุน พอดีเดะ เดี๋ยวก่อนอี Aladdin แทนที่ Aladdin เนื่องจากว่าอีกกระบอกหนึ่งนะคะ สภาพก็มาแบบ โอเคดี แต่ว่าเหมือนโปสเตอร์จะไปกองอยู่ที่ตรงแบบตรงก้นเดี๋ยวนะกองอยู่ไหนไปกองอยู่ตรงนี้เหมือนแบบเขายัดลงไปสุดมากแล้วเราก็โปสเตอร์มาไม่ได้แล้วก็เปิดจากทางตูดไม่ได้เว้ยนี่ต้องตัดกระบอกโปสเตอร์ทุกคน อีดอกกูรับบทงานช่าง แล้วก็อันนี้นะคะก็ตุยเหมือนกันเนื่องจากว่านี่คือสภาพโปสเตอร์ค่ะ คือมันไม่ได้แบบบุบเหมือนอันแรก แต่ว่ามันก็บุบอยู่นิดนึงอะแล้วก็คืออ้าวอันนี้ซูมเหรอ เป็นเทเลอร์จีซองนะคะ แต่ก็คือทำอะไรไม่ได้เนื่องจากว่าเออเดี๋ยวต้องลองไป request แบบ Aladdin ก่อน เพราะว่าแบบไม่ไหวแล้ว คือแบบทำไมรอบนี้ส่งของห่วยแตกขนาดนี้อ่ะ เออ เดี๋ยวรับบทนางวีนก่อน โอเค ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อัลบั้มเราก็ถือว่าแบบเออ fulfill แต่ว่าโปสเตอร์ก็คือไปพักก่อนนะคะไปวีหนึ่งโอเค วันนี้ก็แกะอัลบั้มนะคะเสร็จแล้วนะคะ ใครได้การ์ดของน้องคนไหนนะคะ ก็มาพูดคุยกันได้นะวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
아름다운 시간만 쌓자 yeah. Yeah.